สวัสดีครับ วันนี้ดาวินจะมาร้องเสียงสัตว์ให้ฟังนะครับ
อันนี้ค่ะ ครับผม
แมวร้องไง
แมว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 
หมาร้องไง
โอ้โห
นกร้องไง
จิ๊บจิ๊บ
ไก่ร้องไง
อีเอกเอก
หมูร้องไง
อุดอุด
ช้างร้อง ช้างร้อง
เป็ดเป็ด
เป็ดร้องไง เป็ดรู้ไหม
ปิด
กาบ
กาบกาบกาบปิด
ปลาร้องไง
ปิดอาบน้ำใบคลอง
ปลาร้องไง
พิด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 
<laughs> ผีเสื้อร้องไง
มาตื้อไฟ
<laughs> กระต่ายร้องไง กระต่ายร้องไง
อุดอุดอุดที
<laughs>
เดี๋ยว
ฝากกด ฝากกดติด
กดกดติดตาม
ช่องน้อง
น้องลาวินด้วยครับ
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย